الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอตักเตือนตัวเองนะครับแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ว่า ให้ตั้งมั่นนะครับอยู่ในความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าถ้าหากเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย มันอัตโนมัตินะครับที่เราจะละทิ้งนะครับ ความผิดบาปต่างๆนะครับและเราจะเกรงกลัวนะครับ ต่อคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ การที่เป็นมุสลิมนะครับการที่เราเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราต้องเกรงกลัวนะครับนั่นก็คือการเกรงกลัวต่อการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ชีริกคืออะไรครับพี่น้อง อัชชิรกการตั้งภาคีนะครับหมายถึงการที่ให้สิ่งอื่นนะครับ มีส่วนร่วมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งภาคีตั้งภาคี ในฐานะที่เป็นร็อบ ในฐานะที่ พระเจ้าของพระองค์นะครับหรือ ในรูปแบบของการเป็นอิบาดะห์ นะครับในการเคารพภักดีต่อพระองค์นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับการตั้งภาคีที่จะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเคารพภักดี มันคือเตาฮีด อัลอูลูฮียะห์นะครับเช่นการวิงวอนขอจากผู้อื่นร่วมกับการขอจากอัลลอฮ์นะครับคือทำสองอย่างเนี่ยพร้อมกันในขณะที่เขาเนี่ยกราบไหว้อัลลอฮ์อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีสิ่งอื่นที่เขาขอด้วยนะครับเช่น การขอดุอาจากคนที่ตายไปแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นการตั้งชีริกเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง การตั้งชีริกเนี่ยถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่สุดในศาสนาของเรานะครับ พอมีดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อันนิซาอายะที่หนึ่งร้อยสิบหกว่าอินนัลลอฮะยัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชา วะมัยยุชริกบิลลาฮิฟะกัดฎัลละดะลาลันบะอีดา และแท้จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงอภัยโทษแก่การที่สิ่งหนึ่งจะถูกให้เป็นภาคีกับพระองค์นะครับแต่พระองค์จะทรงให้อภัยสิ่งอื่นจากนั้น สำหรับ ผู้ที่พระองค์เนี่ยทรงประสงค์นะครับ อัลลอฮฺอัซซะวะญัลทรงแจ้งว่าท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจะไม่สามารถให้อภัยแก่ผู้ที่กลับ พบพระองค์ในสภาพที่ตั้งภาคี นะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อปกป้องบ่าวของพระองค์จากการทำชีริกในทุกรูปแบบเนี่ย พระองค์ทรงสั่งห้ามในสิ่งที่อาจนะครับสิ่งที่เป็นต้นตอที่ทำให้บ่าวเนี่ยละล่วงไปสู่การทำชีริกนะครับ เพื่อที่จะป้องกันพวกเขาจากการถูกลงโทษและนี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่มีต่อปวงบ่าวของพระองค์ เพื่อที่เราเนี่ยจะไม่สิ้นหวัง ต่อความเมตตาของพระองค์นะครับ ซึ่งอายะที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้บ่งชี้ให้เห็นว่าการทำชีริกถือเป็นบาปใหญ่ เพราะผู้ที่ตายไปในขณะที่ยังไม่ได้ทำการเตาบะห์จะไม่ได้รับการอภัยโทษซึ่งหมายความว่ามันเป็นบาปที่ร้ายแรงและบ่าวของพระองค์จะต้องหลีกเลี่ยงการทำการกระทำแบบนี้ และท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อิบรอฮีมในอายะที่สามสิบห้าว่า นะครับ วะจนุบนี วะบะนียา อันนะบุดัลอัสนาม อัสนาม เจวิต ความหมายโดยรวมนะครับก็และข้า และขอให้ข้าพระองค์เนี่ยหมายถึงนบีอิบรอฮีมและลูกหลานของข้าพระองค์พ้นจากการบูชาเจวิตด้วยเถิด สิ่งนี้เนี่ยนบีอิบรอฮีมได้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับว่าให้ขอรอดพ้น ต่อการ ต่อต่อการตั้งภาคีนะครับต่อเจวิตต่างๆท่านนบีอิบรอฮีมอัลคอลีลอะลัยฮิสสลามได้วิงวอนต่ออัลเลาะห์นะครับให้พระองค์ทรงทำให้ ท่าน และลูกหลานของท่านห่างไกลและพ้นจาก เคารพบูชาสิ่งที่มีรูปร่างและเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าอันตรายของมันนั้นใหญ่หลวงมาก อายะห์นี้ก็บ่งชี้ให้เห็นว่าท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม มีความวิตกในเรื่องชีริกมาก คือท่านเกรงในเรื่องชีริกจึงขอดุอาให้รอดพ้นจากการตั้งภาคี พี่น้องครับนี่ขนาดท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเองยังรู้สึกเช่นนี้นะครับ แล้วเราล่ะครับพี่น้อง จะต้องรู้สึกยังไง การทำชีริกนะครับถือเป็นบาปใหญ่เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงอภัยกับผู้ที่ยังไม่เลิกทำชีริก และท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ย แม้จะเป็นผู้ที่มีอีหม่านที่แข็งแกร่ง และได้ทำลายรูปเคารพ ด้วยมือของท่านเองเนี่ย ท่านยังคงเกรงกลัวตัวเองเนี่ยจะตกไปยังการทำชีริก และท่านก็ขอดุอาเพื่อ ขอความปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ จากการที่มนุษย์ไม่ขอดุอานะครับ และเรานั้นก็ต้องขอดุอาต่อครอบครัวด้วยนะครับเพื่อให้ได้รับ การปกป้อง และความเมตตาจากพระองค์นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานะครับได้พูดถึงเกี่ยวกับ การทำชีริกเล็กด้วย และความน่ากลัวของมัน วะฟิลหะดีษ อะควาฟูมันอะคอฟูอะลัยกุมุชชิรก ชิรกุลอัสกอร ฟะซุอิละอันฮูฟะกอลอะริยะ และความหมายของหะดีษที่ว่า ฉัน กลัวมากที่สุดในหมู่ของพวกท่านก็คือการทำชีริกเล็ก แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ถูกถามว่า มันคืออะไรล่ะท่าน ท่านก็ตอบว่าการโอ้อวดบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดและอัตตะบารอนี นะครับ เนื่องจาก คือเมื่อกี้เนี่ยได้พูดถึงอริยะนะครับอริยะเนี่ยก็คือการปฏิบัติอิบาดะห์นะครับอย่างโอ้อวด โดยมีเจตนาเพื่อที่ให้ผู้อื่นเนี่ยมองเห็นเชิดชูนิยมท่านนะครับเนื่องจากนะครับอายัดเมื่อกี้เป็นความหวังดีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและความเมตตาของท่านที่มีต่อประชาชาติตลอดจนความจริงใจของท่านที่มีต่อพวกเขาท่านเนี่ยได้ จงเตือนในเรื่องดังกล่าวให้แก่พวกเขา แม้แต่ความไม่ดีไม่งามใดๆท่านเนี่ยก็จะเตือนให้ระวังโดยตลอด และส่วนหนึ่งในความไม่ดีไม่งามนั้นก็คือการทำอิบาดะห์อย่างโอ้อวด ให้เป็นที่รับรู้แก่ผู้คนเพื่อหวังคำชมหรือคำนิยม พี่น้องครับ แม้ชีริกรูปแบบนี้เนี่ยจะดูเป็นชีริกที่ เล็กน้อยนะครับแต่มันมีอันตรายที่ใหญ่มากเพราะมันสามารถทำลายความบริสุทธิ์หรือความอิคลาสของอิบาดะห์ได้ จิตใจของมนุษย์นะครับมักจะชอบความยิ่งใหญ่และชื่อเสียง นะครับยกเว้นผู้ที่อัลลอฮ์เนี่ยปกป้อง และเรื่องนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับผู้ศรัทธานะครับผู้ที่มีอีหม่าน เพราะมีหลายสาเหตุที่สามารถจะทำไปสู่ชีริกได้ ต่างจากชีริกใหญ่นะครับ ที่ผู้ศรัทธาเนี่ย ก็ไม่สะทกสะท้านนะครับว่าตัวเองจะตกไปการตัวเองเนี่ยจะตกไปการไปสู่การตั้งภาคีนะครับเพราะพวกเขามีอีหม่านที่แข็งแกร่งนะครับ หะดีษนี้ชี้ให้เห็นถึงความน่ากลัวของการทำชีริกเล็กและเช่นเดียวกับสองอายะอายะก่อนหน้าที่ได้กล่าวไว้ถึงความกลัวต่อการทำชีริกใหญ่ และในบทนี้ก็ได้เตือนให้ตระหนักถึงความอันตรายของชีริกทั้งสองประเภททั้งชีริกใหญ่และชีริกเล็ก พี่น้องที่เกรงกลัวในชีริกและศรัทธาในเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนให้ระมัดระวังในการทำชีริกเล็กนะครับแม้แต่ผู้ที่มีอีหม่านสูงเนี่ย ก็ยังสามารถตก ไปยังชีริกเล็กได้ ท่านเนี่ยมีความห่วงใยต่อประชาชาติของท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเนี่ย ตกไปอยู่ตกไปอยู่ในชีริก นะครับซึ่งชีริกเนี่ยก็แบ่งไปออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือชีริกใหญ่ หมายถึงการตั้งสิ่งอื่นที่เทียบเท่ากับเอกองค์อัลลอฮ์นะครับ ส่วนชีริกเล็กนะครับยังไม่ถึงขั้นชีริกใหญ่และถือว่าเป็นชีริกที่ ที่พูดไว้ในตัวบทเท่านั้นนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างชีริกใหญ่และชีริกเล็กเนี่ย ผมจะกล่าวและ พูดในเชิงที่ว่าผลกระทบของมันว่ามันมีในรูปแบบไหนบ้าง ผลกระทบต่อการงานหรืออามัลอิบาดะห์ของเรานะครับชีริกใหญ่เนี่ยมันจะทำให้การงานทั้งหมดเนี่ยเสียหายในขณะที่ที่ชีริกเล็กเนี่ยจะส่งผลแค่ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างที่สองนะครับผลต่อ ชีวิตหลังความตายเมื่อเราถึงวันอาคิเราะห์เนี่ยคนที่ทำชีริกใหญ่นั้นเนี่ยเขาจะตกนรกตลอดไป แต่ชีริกเล็กเนี่ยจะไม่ทำให้ ผู้คนเนี่ยตกนรกตลอดไป ส่วนผล ของ ในเชิงศาสนาเนี่ยการที่มีชีริกใหญ่เนี่ยจะทำให้คนที่เคยเป็นมุสลิมเนี่ยตกศาสนา แต่ถ้าคนนั้นเนี่ยทำชีริกเล็กเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยจะไม่ทำให้เขาเนี่ยตกศาสนา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอันอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอล อันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล มันมาตะวะฮุวะยะดอูลิลลาฮินิดดันดะคอลันนาร์ รอวาฮุลบุคอรี ผู้ที่ตายไปแล้วในขณะที่ผู้ที่ตายไปขณะที่เขาวิงวอนขอจากผู้อื่นนอกจากอัลลอฮ์ ให้เป็นหุ้นส่วนกับพระองค์เนี่ยเขาก็ได้เข้าสู่นรกแล้ว เพราะท่านนบีได้กล่าวว่าใครที่ทำการตั้งภาคีให้สิ่งใดเสมอเหมือนอัลลอฮ์ในการทำอิบาดะห์นั้นเช่นการวิงวอนขอความช่วยเหลือในการขอให้บรรเทาทุกข์จากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ไม่ว่าเขาจะเป็นนบี ดูดูสำนวนไม่ว่าเขาจะเป็นนบีหรือบรรดาวลีก็ตาม เขาเนี่ยก็ได้ ทำการตั้งภาคีแล้วนะครับและทำไปจนถึงวันตายโดยไม่กลับตัวเนี่ยจุดจบเขาเนี่ยก็คือการที่เขาจะต้องตกนรกตลอดกาล นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวมันละกิยัลลอฮุวะมันละกิยัลลอฮะวะฮุวะลายุชริก ลายุชริกบิฮิชัยอันดะคอลัลญันนะฮ์ วะมันละกิยะฮูยุชริกุบิฮิชัยอัน ดะคอลันนาร์ ผู้ใดที่ได้พบกับอัลลอฮ์โดยที่เขาไม่ได้ตั้งภาคีต่อพระองค์เขาก็จะได้เข้าสวรรค์และผู้ใดที่ได้พบกับอัลลอฮ์โดยที่เขาตั้งภาคีต่อพระองค์เนี่ย แม้เพียงสิ่งเดียวเขาก็จะได้เข้าสู่นรก ผู้ที่ตายไปนะครับในขณะที่เขามั่นคงในหลักการเตาฮีด การเชื่อเอกภาพในเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันหมายถึงการที่เราการที่เขาเนี่ยจะได้รับ การเข้าสวรรค์อย่างแน่นอน ส่วนผู้ที่ทำบาปแล้วตายไปในสภาพนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของอัลลอฮ์ นะครับว่าหากพระสงฆ์หากพระองค์ทรงอภัยเขาก็จะได้เข้าสวรรค์ หรือ หากต้องได้รับโทษก่อนนะครับก่อนที่จะได้รับอภัยนะครับและสุดท้ายเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยก็จะเข้าสวรรค์โดยที่สุดส่วนผู้ที่ทำชิริกใหญ่และตายในสภาพนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าสวรรค์อีกเลย และไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับ เพราะว่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่ทำชีริกเล็กนะครับถ้าความดีของเขาไม่พอที่จะชดใช้ความผิดนะครับหมายถึงคนที่ทำบาปนะครับ ความดีของเขาที่เขาอามันอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าเขา ความดีของเขาไม่พอเนี่ยต่อสิ่งที่เขาเนี่ยเคยทำความผิดเนี่ยเขาจะต้อง เข้าไปสู่นรกก่อนแต่เขาเนี่ยจะไม่อยู่ในนรกตลอดกาลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ฮัมดันกะมา กะซีฮัมดันกะซีรันกะมาอะมัรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ ฟะยาอัยยูฮัลมุอ์มินูนอูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์วะฏออะติฮิละอัลละกุมตุรฮะมูน ในคุตบะฮ์แรกนะครับผมก็ได้พูดถึง คำสอนของอัลลอฮ์อัซซะวะญัลนะครับทรงสอนว่าชีริกเนี่ยเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุดและไม่ทรงให้อภัยหากผู้ใดที่ตายไปในสภาพที่ยังทำชีริกเนี่ย อัลลอฮ์จะ ไม่ให้อภัยเขาและท่านนบีได้พูดถึงและผมก็ได้พูดถึง ท่านนบีนะครับก็ได้เตือนเราในเรื่องของอันตรายของชีริกเล็กด้วยกันเช่น ที่ได้ยกตัวอย่างมาก็คืออริยะนะครับ ซึ่งแม้ดูเล็กน้อยนะครับแต่ก็สามารถทำลายความบริสุทธิ์ต่ออิบาดะห์ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ได้พูดถึง ประเภทของการทำชีริกนะครับก็ได้มีชีริกใหญ่และชีริกเล็กนะครับและผลกระทบของมันนะครับ พี่น้องที่เกรงกลัวต่อการทำชีริกครับ การหลีกเลี่ยงชีริกนะครับ เราต้องเริ่มด้วยการมีอัตเตาฮีด การศรัทธาในเอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหัวใจนะครับ เมื่อมีเตาฮีดที่ถูกต้องนะครับเขาย่อมเกรงกลัวต่อชีริกทั้งหลายและตระหนักถึง ภัยอันตรายของมัน เพราะว่าผลของการมีเตาฮีดเนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยๆเลย เขาเนี่ยจะรอดพ้นจาก การที่จะตกนรกตลอดกาล พี่น้องครับนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับ ยังเกรงกลัวชีริกนะครับ แล้วเราล่ะครับ ขออัลลอฮ์ทรงปกป้องเราจากการทำชีริกนะครับ และนำทางเราสู่สัจธรรมนะครับ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุมุญีบุดดะวาตยากอดียัลฮาญาตอัลลอฮุมะอันซุรมันนัศรดดีน วัคซุลมันวัคลุดมันคอซาลัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนอัลลอฮุมะอันซาดาตินาวะอะอิมมะตินาอบีบักรวะอุมัรวะอุสมานวะอะลีวะอานิศศอฮาบะติลกิรามวัตตาบิอีนวะตาบิอีฮิมบิอิห์ซานอิลายอมิดดีนอัลลอฮุมะตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุลอาลีมวะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีมอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุอินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอ์มะติฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮุอักบัรวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน